สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ไอ ดี เทพแห่งจอมเบี่ยวเมกุบินในเอ้ย P ร้อยครับ มาเปิดคู่เทพเลยไหนดูซิว่าจะมีตั๋วกาชากี่ใบ ยี่สิบสี่ใบครับผม ส่วนเกียร์ดิ เออผมว่าไปเปิดเกียร์แว่นดีกว่า ดีกว่า เกียร์แว่นตาดีกว่า มา ขอให้ได้เถอะ อย่าดูถูก สี่สิบ ruby นะครับ แค่ สี่สิบ ruby มันก็สามารถเปิดได้เกียร์ดีๆ ได้นะครับ บอกไว้ก่อนเลย มันมีคนเคยทำอยู่ แม้แต่ผมเลย แม้แต่ผมด้วย ผมเคยเปิดอยู่แค่ สี่สิบ ruby ก็เปิดได้ไม้คทาของไฟลุน มันก็เปิดออกแล้วครับแค่ สี่สิบ ruby มาเลย เปิดกันต่อเลย อย่าดูถูกพลังตั๋วกาชาห้าใบเผื่อเปิดได้ Ranger ตัวดีๆ ออกมา โอ้โหโห เฮ้ย ขอชิโองเถอะ มา ถึงแม้จะมีเมกุบินแล้วก็เถอะ เมกุบินนี่มัน stun กี่วิแล้วสี่วิหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่ชิโองนี่มัน stun เจ็ดวิเลยนะแบบอย่างนานอ่ะ เอาว่า โอ้โห ไม่ได้เลย เดี๋ยวดูชิโองนี่ stun กี่วิ เจ็ดวินาทีครับ แต่ถ้าเป็นร่าง เออ ultra ก็แปดวิ อุ้ยถือว่า stun นานอยู่ โหด ผมว่าโหด ข้ามเดือนยังไงก็โหดผมว่าครับ น่าจะข้ามหลังครับ เพราะว่าตอนมาตอนแรกๆมันก็เก่งอยู่แล้วอ่ะตัวเนี้ย เอาจริง มันก็เก่งอยู่แล้วเรื่อง damage ดิ stun อย่างนานเลย ผมไม่รู้ว่ามันไล่เวทเร็วไหมก็น่าจะไล่เวทเร็วแหละ โอ้โห เปิดไม่ออกเลยครับท่าน